เอาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณลูก สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาจุบุสุขคนจากพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาสอนปลายุสะค่ะสอนไปปล่อยยุสะ
มึงนะฝ่าแหลมมาแล้วพี่น้องเอ๋ยผลปู๊
นี่สะหมองเก้านี่แหละพี่น้องตั้งสิสอนปลาไปปล่อย แล้วก็ไปกินน้ำแน่แล้วก็ไปปล่อยลงสระเขาน้ำแน่ค่ะพี่น้อง
ไอ้โชค
นี่พี่น้อง
เดี๋ยววันนี้
ดีสิได้
ปลานี่คือปลาธรรมชาติปลาออกเอง
ได้ไปปล่อย ออกมาจากหน้าเพิ่น
มันออกเองนะเขาไม่ได้ไปลักปล่อย
หน้าเฮานี่ล่ะเฮาปีกายซื้อมาปล่อยปีนี้ก็เลย สิเอามาสอนไปไว้ทั้งเทิงพอ
เขาเขาลองไปสาผุนบ่สาน้ำหน่อย
ไปไว้อยู่สาร้านก๋วยเตี๋ยว
แมน
สาร้านก๋วยเตี๋ยวมา
อ่ะไป วันนี้ก็จะเป็นหมีภูสวัสดีครับผมหมีภูสวัสดีค่ะบูก็สวัสดีงามจะมายกกลมลงจะมาหัวจู
สู้แม่
มามามา
ดิน
เอามันมีสายอยู่ดิจันสายทั้งผุน
อ่ะ เดี๋ยววันนี้สิมาสอนให้พี่น้องเบิ่งค่ะอันนี้คือซันนี่ ไปตันอุ้มซันนี่
มามามา ผู้ใดสิสอนก็พ่อ
มาผู้อุ้มเองตั้นสิเลน
บ่ผู้นึงถือคู่
ผู้หนึ่งสอน
เอาจะพูดผู้สิอุ้มซันนี่
เอาแม่จะอุ้มซันนี่เอาผู้หนึ่งต้องสอนผู้
บ่เป็นหยัง
แม่ก็ลงแม่แม่ก็ถือนี่
แม่ถือครู
เออแม่ถือคู่ก็ได้อะผู้อุ้มซันนี่ได้ลูกเด้อ
แม่กับทายผมไง
อืมมา ตันสอนกับลุงเฉินมา
ถ้าพุ่นเขาไปอยู่ทางหาดพุ่นปะ
เข้าใจไหม
มาที่ผ้าน้องมืนตลอยเรื่องแล้วเนาะอ้วนนะ
เขาแก่เอออันนี้มันทำงานอยู่ดิ
อ่ะอ้วน
ทำงานเนี่ยบ่ได้เสียปากนะ
วู้
เนียงลบกล่องกันว่า
ย่านหลายย่านกล้อง
ตั้งเหมือนกัน
เดี๋ยวลุง
ไงพาน้องโตนสะแม่วันนี้กันนะ
พูดเลยตัว เราจะไปดูปะการัง
น้ำบกไหลเพราะว่าสูบเข่าหน้าพี่น้อง
เอาตั้งตะกี้มันอยู่หาต้นกล้วยนะ
แมน
ม้วนปะครับ เออตะกี้อยู่
อ้วน อ้วน เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องมาสอนปลาว่าเขาสิได้หลายบ่เด้อพี่น้อง ปลาส่วนมากจะเป็นปลาอีหยังฮะ
อันนี้
โลมา
ปลาโลมากับปลาฉลามนี่แหละเยอะ
และวานส่วนใหญ่ และ มีสัตว์ดุร้ายอีกตัวหนึ่ง
คือ
จระเข้ จระเข้ มีแต่มดแดงอ่ะกันเนี่ย มีจะมี กองอีก แม่งกระพุ้นพอ เศษพลาสติกอ่ะแม่งกระพุ้น
บ่ได้แต่งลืมแต่งด่างไว้
เออ และซันนี่ด้วย เป็นหมูทะเล
ที่ได้สอนง่ายปะเนาะ
อะไรทะเล
คำ
ภายในปีนี้ล่ะ
แต่เบิ่งกังฟูป่ะแม่
ใส่กังฟู
โอ้ยมันกังฟูมันมันเศร้าฝึกละ
มา
เริ่มการคัน จังไหนเดี๋ยวเขียนบ้างอันนี้เนี่ย
เออนั่นแหละ
สอนแล้วก็ขึ้นทั้งไหนขึ้นขึ้นมุมนั่นซะพ่อ เฮามาถัดมาเก็บอย่างเดียว
สนิทซอยนั่น
เอาน้ำเลือก
ก็จะก็จังหลอดสะพานเนี่ย
ไปไปไปพุ่นไปขึ้นพุ่นเลยนะ
ขึ้นใส่ ขึ้นมุมนี่เนาะมาพี่มาพี่ผู้ระวังมดแดงนะลูกอย่าให้ตีนน้องถึงมดแดงเด้อ
โอ้เดี๋ยวพูดอะไร
บู๊ยพี่น้อง ไม่ได้ว่าโพดป่ะ
พวกเราประทัดป่าหรอพวก
หาพวกนี้ ปลาหาวใส่ผลตัวนี้
พ่น
เอาหันละไม่ต้องไปไกล
นั่นเนี่ยติดเหรอ
มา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 
นี่เต็มดังแล้วมามา
อู้เต็มดังแล้วเร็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 วตันเร็วเร็วเร็ว
พลังอควาแมน
อุ้ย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 อู้ อู้เล่นเล่นตัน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 เล่น
รถออกไปจันต้นนั้น
อู้
ได้ไปยังแน่ก็
เยอะแยะ
อู้
บ่รู้
เลย
เออเออตอนนี้อย่ายิก
เอาแกงแกงน้ำ
เอา
เอาเอาน้ำใส่เนี่ยน้ำใส่คูเนี่ย
มากินนะ น้ำใส่ขวด
น้ำใส่ยังน้ำมันคู่แตกทันที
<laughs> น้อยนี่แตก
นั่นนี่บ่แตกหรอกเห็นบ่
จากแล้วว่าแตกว่าแตกบ่เห็นว่าแตกอะ
แตกตัวบุญบุญ
ใช่
ตัวน้อยไหม กุ้งกับมี
บ่แตกมั้ง
เอา เอาลงสิแม่ต้น เฮ็ดจังไดนี่
ไม่แตกมันบ่มีห่วง
อ่ะตอนนี้เขามานั่งเบิ่งอยู่นี่ม่วนดีปะ
โอ้มันบ่มีสาย
โอ้ย
โอ้ยมาอีกทางเจ้าของดอก
นี่เรามาถึงจุดนี้ มันจะมานั่งแล้วสิเลย
เอาไม้ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวด้วย อีกบาทนึง
อู้ไอ้ผู้
แม่นฮู้ฮู้
กังฟูเอ้ยมันแดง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 บาทเดียว
เอาทิ้งทุกอย่าง
ป้าดพี่น้อง
จบคลิปนี้เลย
อันนี้คือสิเอาไปปล่อยเด้อ
จะไปปล่อยเอาอีกเอาอีกเร็วๆมันจะตายมันจะตายเร็วๆตั้นตั้น
มามาเฝ้าแล้ว มามา มาลาแล้วมันสิตายก่อนนะ
เดี๋ยวจะซื้อเปล่าหนังใส่
ใส่แล้ว
เร็วเร็ว เร็ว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 
เปล่า
เดี๋ยวนี่ท่านเนี่ยนั่นอยู่
เร็วเร็ว
เร็ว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 ตันเร็ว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 
อ่ะแสดงว่ามาเบิ่งกันซื้อตัวไหนแล้วเขาก็กลับบ้านพวกก็ไม่ได้เล่นน้ำ
เอาคือว่าเฝ้าเฮ็ดเฝ้าทำเวลาแม่บ่แม่นว่า
เอาขันอยากเล่นก็เล่นอยู่นี่
ย่านปลาตายไหมลูก
ถ้าอยากเล่นเขาไปเล่นอยู่
ปลาสิตายก่อน
อยู่ไสอยู่สาพุ่นเด้อ
เก็บกลับไปเลย
จะได้
มันเลิกแล้วเมื่อคืนฝนตกมันเลิกแล้ว
จันเอาบ่จัน
ฮะเอาเลยก็ได้
มันสิเลิกบายไหนละ
อืม
ผมบ่จริงก็เอาไปเลย
เอาไปเลยเดี๋ยวตะปัด
เอาตั้น
ไปดู
ไปอีกรอบนึงอ้อมไปพูดแล้วก็โค้งขึ้นมาเด้อ
พ่วงไปยังผุนไปลาดเอาอยู่
ป้าไป
ไปฝุ่นหรอกครูเอา
ฮะ
go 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 go
เดียว ยังก็เดียวสุด
นี่ดิเอเวนเจอร์ไทม์
ตื้มกัน มันเจ้าก็ <laughs> ซ้ำบ่ยางเนาะ
มันบ่ เอาไปสอนธรรมชาติได้อีกก็อีกครั้งแล้วกัน
อันนี้เรียกเอาไปยังไงแม่เอาไปกี่เดือนเอาไปเฮ็ดปลานั่นติ
เอามาแม่เอามาพี่
ไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจังเรียกอีก
ไป ตัวนี้ก็ได้เพราะว่าอยู่หันก็หลายก็นี่อยู่
ตามไป
ตื้มกันหลายมันก็จะ
ไอ้ โอ้ตายตายคนอวดแล่น ขึ้นขึ้นแล่นแล้วกันนะแล้วกันนะแล้วกันนะจะจ้อมเข้ากันเลยไหมเนาะ
ถ้าดีจะมาขึ้นฟังนี่เลย
นี่ก็แหละตัวนี้เลย มันตื่นแล้ว
แต่ตัวยากความ
ว่าแต่ว่ากุ้งบักหลายเลย กุ้งบักหลายเลยเอาว่าเอาซ้ำนี่กับพ่อแล้ว
แต่ว่าไปกี่เดือนได้แม่แล้วเอาอยู่ อุ้ยรอบนี้ไปกี่เดือนหลายแม่กี่เดือนน้อยบักหลายเลย
แม่เล็บมันสวยป่ะเนี่ยแม่มาเบิ่ง
เออสวย
มันสิตายก่อนมันสิตายก่อน
หลายผดเอ้ยอีบอบออีบอบอ ใช่ไหม
เอาซ้ำนี่กับพ่อโอ้
หลายแล้วพี่น้อง
สองบาท
กุ้งก็ไปปล่อยน้ำกันเลยเนาะว่าต้องเรียก
กุ้งกับปล่อย
ได้คนเร็ว
ไปไปพ่อไปกันเลยก็ได้
ยังวะเยอะจัด
แต่แต่ห้องพอแล้วพอแล้ว
ด่วนๆไปแล้วนะคะพี่น้องเด้อไปแล้วนะคะเล่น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  เล่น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 
มาแล้วพี่น้อง
ไปไปไปเล่นเล่นเล่น
มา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 เล่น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  เขาเถียวมาปล่อยสานี่เดี๋ยวนี้สานี่น้ำโบบักหลายเลยเพราะว่า
เอาเกิดผู้ใด
เกือบเจะคล้าของละใส่มา
เอาเดี๋ยวผู้เริ่มบ่
เออ
ยัง
ดูดน้ำใส่เขา
เอาเกิดแม่ตัวนี้
ดูดน้ำใส่เขามันก็เลยบกหลายเอาเอามามาถือไปเจ้าบ้านเนี่ย
ไปเร็วเร็วไปถือกล้องให้พ่อเร็ว บ่ลงไปเรียนลูกมันน้ำเลิกหลายพ่นน่ะ
ว่าแต่จะต้องหมุนซะเนาะโทษครับผมปีนไปปีนมาอยู่
มองมองทายพ่อพุ่น
ดูดน้ำใส่เขาบ่ฝนบ่ตกเป็นเดือนมาเลยดูดน้ำใส่
เรามาตกมือนี่
ปลาที่ปล่อยมันนี่หลายเด้พี่น้องปลานิ่น ปลานวลจันทร์ นี่ผม ไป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 อยู่หมองไม้บอกแม่แพรพันธุ์ ยอดกุ้งฮอด พี่น้องเลย ปลาขี้เดือดปลานิ่น โอ้ยอย่าตายเด้อ
เอาต้นยูคามาปลูกติเนี่ย
ว่าได้ปลูกแล้วมันสิเอง
ติ
โอ้ฝ่าแดดมากเลยพี่น้อง
อู้
อุ้ยสิตกสิตก
ป้ายเสร็จแล้วนะคะพนักงานเบลตอนนี้ป่ะพ่อ
มือเปิดว่าทำ เอา นี่ละปล่อยแล้ว ปล่อยแล้วก็สิออกแม่ไปพันผู้ใดเพื่อเก็บไว้เพื่อผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็สิได้มากิน มาตึกกราบสู้กันกิน นะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อปีหน้าก็สิใหญ่อยู่หรอกติสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักวัน
ไปละค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับโอ้ตายตาย
<laughs>